บทที่ แปดสิบ โลกคริสตัล ชูจงชวนให้กล่องคริสตัลแก่ภูตดอกไม้เพื่อให้มันอาศัยและหลับนอนและตั้งใจจะพามันไปมอบให้กับองค์หญิงเจียโร ดังที่ลั่วอู่พูด เขาไม่เคยพบองค์หญิงเจียโรมาก่อนและกล่องคริสตัลก็ได้มาถึงมือองค์หญิงด้วยมือของหงเฉาและชิงเหมย องค์หญิงเจียโรพูดถึงตระกูลฉูมากมายและเต็มใจที่จะสร้างมิตรภาพที่ดีกับพวกเขา นั่นเป็นวิธีที่ต้องการ ตระกูลฉูพึงพอใจอย่างมากและพวกเขาได้รับมิตรภาพจากองค์หญิงเจียโร องค์หญิงก็พอใจเช่นกันเพราะนางได้ภูตดอกไม้ตามที่นางปรารถนา น้องชายลั่วองค์หญิงรับสั่งให้ท่านเข้าไปพบเจ้ากะ หงเฉาออกมาเรียกลั่วอูตามคำสั่งขององค์หญิงเจียโร ถ้าฉูจงฉวนรู้เรื่องนี้เกรงว่าเขาจะสงสัยความผิดปกติระหว่างลั่วอูกับเขาแน่นอนว่าทำไมถึงไม่ใช่เขาแต่กลับเป็นลั่วอูแทน ลั่วอูเดินเข้ามาในห้อง องค์หญิงเจียโรอยู่ด้านหลังม่านที่มีแสงสลัวสลัว ชั่วครู่หนึ่งบรรยากาศช่างอึดอัดเล็กน้อย หลังจากการมาถึงของเหล่าองค์รักพวกเขาทั้งสองคนไม่สามารถปฏิบัติตัวอย่างไม่เป็นทางการเหมือนที่เคยเป็น เพราะนางคือองค์หญิงเจียโรลูกสาวที่รักที่สุดขององค์จักรพรรดิ องค์หญิงเจียโรเงียบไปครู่หนึ่งและพูดขึ้นหงเฉาชิงเหมยพวกเจ้าออกไปก่อน เจ้ากะ สาวใช้ทั้งสองเดินออกจากห้องไป คิคิหลังจากที่หญิงสาวทั้งสองออกไปเจียโรก็หัวเราะเบาๆครั้งนี้เจ้าหาเงินมาได้จำนวนมากเลยนะ แล้วได้จ่ายค่าคุ้มครองไหม ลั่วอูยิ้มที่มุมปากไม่เสียให้เจ้าแน่นอน ฮ่าฮ่าฮ่าไม่เป็นไรด้วยเงินในครั้งนี้ครั้งต่อไปข้าก็สามารถแอบออกมาด้วยตนเองได้ องค์หญิงเจียโรดูมีชีวิตชีวาและน่ารักอย่างเด็กสน ลั่วอูพูดไม่ออก จากนั้นบรรยากาศก็เงียบลง ข้าต้องกลับแล้วผลข้างเคียงจากการใช้เทพมังกรจุดนั้นหนักหนาสาหัสมากข้าไม่สามารถอยู่ข้างนอกเป็นเวลานานได้ องค์หญิงเจียโรพูด ลั่วอูพยักหน้า ขอบคุณนะองค์หญิงในที่สุดก็ได้พูดออกมาถ้าในอนาคตหากเจ้ามีปัญหาอะไร เจ้าสามารถมาหาข้าได้ที่พระราชวัง เจ้าเป็นน้องชายของข้า ข้าจะคุ้มครองเจ้าเอง นี่คือพระคุณขององค์หญิง เจ้ายังเป็นหนี้ข้าอยู่อย่าลืมสละนี่เป็นคำสุดท้ายที่องค์หญิงเจียโรพูดกับลั่วอู ลั่วอูเดินออกจากห้องไป ในห้องมีแต่ความเงียบงันและไร้ชีวิตชีวา ลั่วอูประหม่าเล็กน้อยเพราะเจ้านกโง่ได้บินหนีไปเขาไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหนหลี่ชวนเฉิงไม่ได้นำมันมาให้องค์หญิงงั้นเหรอ อย่างน้อยมันก็เป็นสัตว์วิญญาณกลายพันธุ์มันก็คุ้มค่าเงินแล้ว ว่ากันว่าหลี่ชวนเฉิงกำลังตกอยู่ในความกังวลเพื่อระงับความโกรธขององค์หญิงเขาไม่มีความคิดที่จะจัดการกับลั่วอูอีกต่อไป ลั่วอูพร้อมแล้วการเดินทางครั้งนี้ได้กำไรมาก ข้าต้องกลับไปที่ศาลาไปอยู่เพื่อจัดการงานที่เหลือ สำหรับชูจงฉวนก่อนออกเดินทางชูจงฉวนบอกกับลั่วอูว่า หลังจากนั้นไม่นานข้าจะไปที่พื้นที่ป่าหงชาเพื่อไปหาเจ้า ข้าได้ยินมาว่าเด็กผู้หญิงในพื้นที่ป่าหงชานั้นค่อนข้างป่าเถื่อน ไม่รู้ว่ามันจริงหรือไม่แต่มันก็คุ้มค่ากับการศึกษา ฟู่ทุเรศชะมัดลั่วอูพูดดูถูก ชูจงฉวนรีบแก้ตัวข้าเป็นคนโรแมนติกไม่ได้หยาบคายสักหน่อย ลั่วอูหลี่หยินและไรหน้าที่นั่งอยู่ในรถม้าค่อยๆ เดินทางกลับไปยังศาลาไปอยู่ ใช้เวลาเกือบครึ่งเดือนในการกลับจากเมืองหมิงหนานเพื่อกลับไปยังพื้นที่ป่าทรายหงชา ตลอดเวลาการเดินทาง ลั่วอูให้ทักษะไทกูจวนหยงจือที่เป็นทักษะระดับทองคำขาวแก่หลี่หยินเพื่อใช้ในการฝึกซ้อมเมื่อนางแข็งแกร่งยิ่งขึ้น นางจะสามารถใช้งานมันได้ดีมาก จากนั้นเขาได้เข้าสู่โลกแห่งไหลฝึกฝนอย่างบ้าคลั่งครึ่งเดือนในโลกภายนอกเท่ากับ สี่สิบห้า วันในโลกแห่งไห ความแข็งแกร่งยังน้อยเกินไป ในที่สุดหลังจากหนึ่งเดือนของการทำงานอย่างหนักลั่วอูก็ก้าวเข้าสู่ระดับทองแดงมิติที่แปดและต้าหวงก็ถึงระดับทองแดงมิติที่เก้า ในโลกแห่งไร้แร้งทรายไม่มีผู้นำและหลอมรวมไปกับโลกนี้พวกมันจะไม่ต่อสู้กันเพื่อแย่งดินแดนตามปกติแต่จะมีความสามัคคีมากขึ้น สำหรับการสังเคราะห์นั้นมีการผลิตหญ้าวิญญาณที่แข็งแกร่งขึ้นจำนวนมากคุณค่าของสัตว์วิญญาณระดับทองแดงนั้นไม่ได้ยอดเยี่ยมมากแต่มันก็ดีกว่าไม่มีอะไรเลย อยู่มาวันหนึ่งลั่วอูมีความคิดดีๆ ไหปีศาจสามารถปรับแต่งได้ทุกสิ่ง ถ้าอย่างนั้นทำไมถึงไม่ใช้หญ้าวิญญาณกับสัตว์วิญญาณล่ะ เขาคิดว่าหลี่ชวนเฉิงมอบทองคำและแร่ดีบุกให้กับเขาจำนวนมาก ดังนั้นเขาจึงพยายามโยนแร่ล้ำค่าลงไปในส่วนต่อประสานการสังเคราะห์ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นในครั้งแรก แต่ลั่วอูก็ไม่ได้รีบร้อน มันต้องใช้ความพยายามอย่างมากเพื่อให้คุณสมบัติรวมกัน โยนหินออกไซด์และหินหัวใจสีม่วงลงไป ได้รับชิ้นส่วนออกไซด์คุณภาพสูง แต้มเสี่ยงสาม โยนก้อนหินและแร่ดีบุก ได้รับชิ้นส่วนสิ่งทอ แต้มเสี่ยงสอง ดินเหนียวสีดำและทองแดงสีเขียวถูกโยนลงไป การสังเคราะห์ล้มเหลว พยายามอีกครั้งและอีกครั้ง ในที่สุดลั่วอูก็ค้นพบบางสิ่ง และมันคือตำรับ โยนโดโลไมต์และแคมเบรีย ได้รับโล่คริสตัล แต้มเซียนบวกสิบ มันเป็น กรอบโปร่งใสมันมีประโยชน์มากมันสามารถปกป้องครึ่งหนึ่งของร่างกาย จากการทดสอบของโล่อูเกราะนั้น สามารถต้านทานการโจมตีของสัตว์วิญญาณที่ต่ำกว่าระดับทองได้ แน่นอนโล่คริสตัลนี้ยังมีข้อจำกัดอยู่ถ้าท่านปล่อยให้สัตว์วิญญาณระดับเงินโจมตีเข้ามาเป็นเวลานานมันจะถูกทำลายในไม่ช้า อย่างไรก็ตามในการต่อสู้จริงมันมีประโยชน์มากเกราะที่สามารถต้านทานการโจมตีของสัตว์วิญญาณระดับเงินโดยไม่ได้รับบาดเจ็บ แน่นอนโล่คริสตัลมีคุณสมบัติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอยู่อย่างหนึ่ง นั่นคือความเบา มันเบามากน้ำหนักของมันนั้นหนักพอๆกับกล่องไม้ หลังจากสวมใส่แล้วความสามารถในการเคลื่อนที่นั้นไม่ลดลง นอกจากนี้ค่าใช้จ่ายของโล่คริสตัลจะไม่สูงมาก แม้ว่าโดโลไมต์และแคมเบรียจะเป็นแร่ธาตุที่หายากแต่ก็เป็นเพียงชิ้นเล็กๆและไม่แพงเลย ลั่วอูพอใจมากแม้ว่าเขาจะใช้มันไม่ได้แต่มันก็น่าจะขายดี ในเวลาเดียวกันลั่วอูก็พบเส้นทางการสังเคราะห์ใหม่ ปรากฏว่ามีโอกาสที่จะรวมชุดเกราะและอาวุธเข้ากับหินวิญญาณ ชุดเกราะและอาวุธมีความสำคัญต่อพลังวิญญาณ โดยเฉพาะชุดเกราะ ซึ่งสามารถเพิ่มความสามารถในการต่อสู้ รถม้าวิ่งเข้ามายังเมืองแห่งความพินาศ มันเป็นเหมือนการจากไปโดยไม่มีใครสังเกตเห็น เมืองแห่งความพินาศไม่มีการเปลี่ยนแปลงยังคงเต็มไปด้วยความอ้างว้างและบรรยากาศที่ดีเลิศ เกิดอะไรขึ้น ทำไมยาเม็ดของศาลาไปอยู่คุณภาพแย่ลงเรื่อยๆ ลูกค้าคนเก่าของศาลาไปอยู่เริ่มไม่พอใจอย่างมาก อาฟูรีบวิ่งไปข้างหน้าและรีบขอโทษ นายท่านเฉินขออภัยด้วยขอรับถ้าอย่างนั้น พวกเราขอชดเชยความผิดพลาด โดยการลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ท่านคิดเห็นว่าอย่างไรขอรับ เอาล่ะ เจ้าต้องใส่ใจกับมันให้มาก คุณภาพของยาเม็ดเป็นสิ่งที่จำเป็นที่นี่มียาเม็ดเพียงไม่กี่ชนิด แต่คุณภาพกลับลดลงอย่างมาก ถ้าหากพวกมันยังไม่ดีขึ้นครั้งหน้าข้าจะกลับไปซื้อที่หอคอยหงชา นายท่านเฉินถอนหายใจ อาฟูพยักหน้า เข้าใจแล้วขอรับ หลังจากท่านเฉินเดินออกไปแล้วอาฟูก็เข้ามาหาเจ้าของร้านคนเก่า และพูดด้วยรอยยิ้ม เจ้าของร้านคนเก่าพวกเราต้องคิดหาวิธี ตอนนี้ธุรกิจพวกเราแย่ลงอย่างมากขอรับ เจ้าของร้านคนเก่าทำอะไรไม่ถูก ถ้านายน้อยยังอยู่ที่นี่ เขาต้องมีวิธีแก้ปัญหานี้แน่นอน วันนี้ การค้าของศาลาไปอยู่ ไม่ค่อยดีนัก การค้าขายกำลังแย่ลงเรื่อยๆ ปัง ทันใดนั้นได้มีเสียงดังเกิดขึ้น มีคนเตะประตูศาลาไปอยู่อย่างแรง บทที่ แปดสิบเอ็ด พันธสัญญาหยินหยาง ชายมีหนวดคนหนึ่งเข้ามาข้างในและมองไปรอบๆร้าน เขามากับคนจำนวนมากที่ติดตามมาด้านหลังของเขา คนเหล่านี้ล้วนแสดงกิริยาป่าเถื่อน และดูเหมือนจะเป็นพวกอันธพาล นายน้อยสามชูใบหน้าของเจ้าของร้านคนเก่าเปลี่ยนไปเล็กน้อย ท่านกำลังทำอะไรข้าไม่ได้เชิญท่านเข้ามาในศาลาไปอยู่ ชายที่มีหนวดคนนี้ชื่อว่าชูจือเขาสร้างรายได้ในธุรกิจของเขาได้มากมายก่อนหน้านี้เขาซื้อไร่นาหลายไร่และกลายเป็นเศรษฐีเขาถูกเรียกว่านายน้อยสามชู อย่างไรก็ตามหลายคนรู้ว่าชูจือเป็นคนไร้ความปราณีเขาทำธุรกิจมากมายที่ไม่ถูกกฎหมาย ดังนั้นชูจือจึงคัดเลือกอันธพาลเป็นลูกน้องจำนวนมาก แม้ว่าจะมีพลังวิญญาณอยู่เล็กน้อยแต่ก็ยังพอเป็นแรงกระตุ้นที่น่ากลัวอยู่ เจ้าของร้านคนเก่ารู้ว่านายน้อยสามีความสัมพันธ์ที่ดีกับทีมหงชา กลุ่มอันธพาลไล่แขกที่เหลือออกไปและนายน้อยสามชูเดินเข้ามาอย่างช้าๆ การทำผิดก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะผิดสักหน่อย ท่านหมายความว่าอย่างไร เจ้าของร้านคนเก่าถาม ฮ่าฮ่าหมายความว่าอย่างไรงั้นเหรอ จากนั้นเขาพูดว่าเก็บของในร้านออกไปจากที่นี่ยังไงล่ะ เจ้าของร้านคนเก่าเปลี่ยนสีหน้าเล็กน้อย เก็บของอะไรกัน ดูด้วยตัวเองละกัน ชูจือยิ้มที่มุมปาก เจ้าของร้านคนเก่ามองดูสัญญาอย่างไม่ตั้งใจเขาตัวสั่นและเหงื่อท่วมไปทั้งตัว นั่นคือสัญญาแน่นอน นอกจากนี้ยังมีลายเซ็นของเจ้าของร้านคนเก่าด้วย ตอนแรกโลอูสั่งให้ขยายร้านค้าดังนั้นเจ้าของร้านคนเก่าจึงเริ่มติดต่อกับผู้อยู่อาศัยโดยรอบแล้วพูดคุยเกี่ยวกับการซื้อบ้านและซื้อที่ดิน แต่ในเวลานั้นมีช่องว่างของเงินทุนจำนวนมาก ดังนั้นเจ้าของร้านคนเก่าจึงใช้วิธีการจำนองโดยใช้ที่ดินของศาลาไปอยู่เพื่อจำนองเงินส่วนหนึ่ง โดยปกติการกู้จะใช้เวลาเพียงไม่กี่เดือนในการชำระเงินและได้รับสัญญาจำนองคืน แต่มีบางอย่างผิดปกติ เดิมทีธุรกิจจะต้องราบรื่นแต่เกิดปัญหาธุรกิจช่วงนี้รายได้ลดลงทุกวันทำให้สูญเสียเงินไปจำนวนมาก แต่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนี้นายน้อยก็ยังออกไปข้างนอกอย่างลับๆและยังไม่กลับมา ดังนั้นรายได้จึงไม่เปลี่ยนแปลง อย่างไรก็ตามเจ้าของร้านคนเก่าไม่เคยคิดว่าเจ้าของที่แท้จริงของบ้านใกล้เคียงคือชูจือหากเขาทราบก่อนหน้านี้ เขาจะไม่ลงนามในสัญญาจำนองนี้อย่างแน่นอน พวกเขามีความสัมพันธ์กันระหว่างนายน้อยสามชูและทีมหงชาแต่ศาลาป่าอยู่และหอคอยวงชานั้นเป็นศัตรูกันอยู่ก่อนแล้ว งั้นเป็นอันตกลง มันเขียนด้วยหมึกสีดำบนกระดาษขาวและข้าแค่ทำตามขั้นตอนชูจือริตาลง เจ้าของร้านคนเก่าสูดหายใจเข้าลึกๆกำหนดเวลาในสัญญาไม่ใช่วันนี้นี่ข้ายังมีเวลาอย่างน้อยหนึ่งเดือนในการชำระคืนตอนนี้ได้โปรดออกไปก่อนขอรับ ไม่ไม่ไม่ชูจือหัวเราะเหมือนสุนัขจิ้งจอกแก่ๆดูที่บรรทัดล่างของสัญญานี่สิ เจ้าของร้านคนเก่ามองเข้าไปใกล้ๆ เดิมทีที่ด้านล่างของสัญญามีเส้นเล็กๆที่ไม่สามารถตรวจสอบได้ข้อความเขียนไว้ว่า หากเจ้าของบ้านกำหนดว่าผู้จำนองไม่มีความสามารถในการชำระหนี้เขามีสิทธิ์ที่จะยึดจำนองโดยตรง กล่าวคือหากชูจือคิดว่าเจ้าของร้านคนเก่าไม่สามารถชำระหนี้ได้เขาสามารถริบหลักประกันได้โดยตรงซึ่งเป็นศาลาไปอยู่นั่นเอง มันเกิดขึ้นได้อย่างไรตอนนั้นมันไม่มีประโยคบรรทัดนี้นี่เจ้าของร้านคนเก่ามึนงงและชี้ไปที่ชูจือท่านท่านหลอกข้า อย่าพูดอะไรไร้สาระมันเขียนด้วยสีดำและกระดาษสีขาวมันเป็นเรื่องของทุนและดอกเบี้ยทั้งหมด แปดแสนสามหมื่น หินวิญญาณถ้าท่านหามาไม่ได้ข้าก็ขอรับร้านนี้ไป ใบหน้าของเจ้าของร้านคนเก่าดูน่าสมเพชข้าจะหาเงินมาจ่ายเงินได้จากที่ไหน เงินที่เหลืออยู่นายน้อยนั้นใช้เพื่อการทำงานของศาลาไปอยู่ ใบหน้าของพวกอันธพาลเหล่านั้นแสดงให้เห็นถึงความน่ากลัวขณะที่อาฟูและเสี่ยวชา คนงานทั้งสองกำแน่นด้วยความโกรธ ถ้าเกิดนายน้อยอยู่ที่นี่แล้วก็ ข้าแน่ใจว่าเขาจะไม่ปล่อยให้เรื่องนี้เกิดขึ้นอย่างแน่นอน ถ้าเจ้าไม่ทำก็ออกไปได้แล้ว ร้านนี้เป็นของข้า นายน้อยสามชูหัวเราะ ออกจากร้านไป ออกไปออกไป อย่ามาขวางทาง ข้างๆเขามีกลุ่มอันธพาลตะโกนออกมาอย่างดุเดือด ขณะนั้นเองมีรถม้ามาจอดที่หน้าประตูของศาลาไปอยู่ หืมใครกันที่จะเอาร้านศาลาไปอยู่ไป เสียงของชายคนหนึ่งดังออกมา พวกอันธพาลตกใจเล็กน้อย ภายในศาลาไปอยู่คนงานทุกคนและเจ้าของร้านคนเก่าก็ตื่นเต้น นั่นคือเสียงของนายน้อย ลั่วอูเดินเข้ามาพร้อมกับก้าวย่างยิ่งใหญ่ ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความดุดันแม้ว่าเขาจะไม่สูงนัก เขาก็สร้างแรงกดดันให้กับผู้คน ข้างตัวเขามีสุนัขสีเหลืองแก่ตัวหนึ่ง ซึ่งมักขี้เกียจตลอดเวลาแต่ตอนนี้มันได้แสดงเขี้ยวอันดุร้ายดั่งเสือสิงโตที่มีลมหายใจรุนแรง ผู้ใช้พลังวิญญาณ นายน้อยสามชูใจสั่นเล็กน้อย นั่นใช่ลั่วอูที่ถูกตระกูลขับไล่มางั้นหรือ อย่างไรก็ตามเห็นได้ชัดว่าเขาได้เป็นผู้ใช้วิญญาณระดับสูงแล้ว ข้าเกรงว่าเขาจะได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นผู้ใช้พลังวิญญาณระดับเงินในไม่ช้า ลั่วอูไม่เคยแสดงระดับมิติของตัวเองให้คนอื่นได้เห็น ลั่วอูจ้องมองชูจือเขาพูดออกมาด้วยเสียงต่ำและเต็มไปด้วยความก้าวร้าว เจ้าต้องการร้านของข้างั้นเหรอ ชูจือนิ่งไปครู่หนึ่งและชี้ไปที่สัญญา เจ้าทำหน้าตาน่ากลัวทำไม กลัวงั้นเหรอ นี่คือสัญญาข้าต้องทำตามกฎ เจ้าต้องการทำอะไร อะไรล่ะ ลั่วอูขมวดคิ้ว เจ้าของร้านคนเก่ารีบวิ่งไปข้างหน้าแล้วบอกลั่วอูว่าเกิดอะไรขึ้น ลั่วอูพูดเย้ยหยัน สัญญาหยินหยาง วิธีที่ไร้กาจถูกใช้ โดยทีมหงชาเพื่อทำลายศาลาป่ายอยู่ของเรางั้นเหรอ เจ้ากำลังพูดเรื่องไร้สาระอะไรกันศาลาป่ายอยู่เป็นของข้าแล้วออกไปจากที่นี่ซัก ไม่งั้นข้าจะพังมัน กลุ่มอันธพาลข้างหลังเขากระตือรือร้น ถึงจะเป็นผู้ใช้พลังวิญญาณแต่พวกเขาก็ไม่กลัว หินวิญญาณเหรอ สิ่งที่สามารถแก้ไขได้ด้วยเงินไม่ใช่ปัญหา ลั่วอู่เยาะเย้ย นายน้อยสามชูโกรธมาก เฮ้อ เจ้าสามารถหาหินวิญญาณทั้งสิ้น แปดร้อยสามสิบเจ็ด ห้าร้อยสามสิบ หินวิญญาณมาได้ไหม ตราบใดที่ข้าหยิบหินวิญญาณจำนวนมากออกมา บ้านทั้งหมดในสัญญาจะต้องตกเป็นของศาลาป่าอยู่ของข้าใช่ไหม ลั่วอูถาม ปกติแล้วถ้าเจ้าไม่สามารถหาหินวิญญาณมาได้ เจ้าต้องยกศาลาป่าอยู่ให้ข้าทันที ลั่วอูยิ้มและหยิบถุงใส่หินวิญญาณออกมาจากไหปีศาจและโยนมันไปข้างหน้า ข้าลำบากในการหาเจ้าของบ้านมานาน ตอนนี้กลับมาหาข้าเองย่อมเป็นเรื่องที่ดี ชูจือหยิบกระเป๋าขึ้นมา เขาเปิดขึ้นเล็กน้อยเขาตกใจในทันทีด้วยแสงของเหรียญ หนึ่งเหรียญวิญญาณเทียบเท่ากับ หนึ่งพัน หินวิญญาณ มีเหรียญวิญญาณ แปดร้อยสี่สิบ ชิ้นในกระเป๋าซึ่งเทียบเท่ากับ แปดร้อยสี่สิบ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ หินวิญญาณ นี่ ชูจือกลืนน้ำลาย เขาหยิบหินวิญญาณจำนวนมากออกมาในคราวเดียว นั่นคือเงินจำนวนมาก ไม่เพียงแต่ชูจือเท่านั้นแต่ยังรวมถึงทุกคนในศาลาไปอยู่ด้วย นายน้อยออกไปเพียงหนึ่งเดือนแต่เขากลับมาพร้อมกับเงินจำนวนมาก พอได้แล้วลั่วอูรับสัญญาจากมือของชูจือพลังของเขาแพร่ออกมา ออกไปได้แล้ว ที่นี่ไม่ต้อนรับเจ้า บทที่ แปดสิบสอง โยนเงิน หลังจากนั้นชูจือทำได้เพียงกลับไปพร้อมกับพวกอันธพาล หินวิญญาณถูกจ่ายไปแล้ว มันไม่มีข้ออ้างที่จะสร้างเรื่องอีกต่อไป ณ ศาลาไปอยู่ มันจะดีมาก ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ ฮ่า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 ใบหน้าของชูจือนั้นดำเหมือนถ่าน นายน้อยเขากลับมาแล้ว และหาเงินจำนวนมากในเวลาอันสั้น ฝูงชนมารวมตัวกันรอบลั่วอู ลั่วอูพูดพร้อมรอยยิ้ม อย่าโอ้อวดไปหน่อย เลยรีบกลับไปทำงานได้แล้ว อย่างไรก็ตามทีมคมมีดไม่สามารถรับมือกับเรื่องใหญ่ขนาดนี้ได้ยังไง ทีมล่าสัตว์คมมีดได้รับเชิญจากอลั่วอูให้เป็นทีมพิทักษ์ของศาลาไปอยู่ เมื่อมีบางสิ่งเกิดขึ้นกับศาลาไปอยู่พวกเขาควรปรากฏตัวหลิวหูไม่ใช่คนที่ไม่เชื่อคำพูดของเขา บรรยากาศอึมครึม ทุกคนจ้องมองกันไม่กล้าพูด ลั่วอูมีลางสังหรณ์ในใจ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ในที่สุดเจ้าของร้านคนเก่าพูดขึ้น พร้อมกับรอยยิ้มคร่ำครวญ มีบางอย่างผิดปกติกับทีมคมมีดหลิวหูถูกซุ่มโจมตีโดยเหล่าผู้ใช้พลังวิญญาณลึกลับหลายคน เขาบาดเจ็บสาหัสและกำลังพักฟื้นอยู่ สำหรับคนของทีมคมมีดที่เหลือหลายคนถูกล่าโดยทีมล่าสัตว์ทีมอื่น และพี่น้องอีกแปดคนที่เหลือพวกเขาถูกกล่าวหาว่าเป็นขโมยขณะกำลังซื้อยาพวกเขาถูกทำร้ายกลางถนน อะไรนะ ลั่วอูหน้ามืด เขาไม่ใช่คนโง่นี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอน หอคอยวงชาพวกเจ้าช่างโหดร้ายชะมัด พาข้าไปพบพวกเขา ลั่วอูพูด อาฟูและเสี่ยวชารีบพาลั่วอูไปที่อาคารขนาดเล็กด้านหลังลานศาลาไปอยู่ มีกลิ่นเลือดและกลิ่นของยามาจากภายในอาคารขนาดเล็กหลิวหูกำลังนอนอยู่บนเตียง พร้อมกับผ้าพันแผลทั่วร่างกายเขาดูน่าสังเวชมาก พี่น้องทั้งแปดยินดีที่จะอยู่กับศาลาไปอยู่พวกเขากำลังฟื้นตัวอยู่ในอาคารเช่นกัน เมื่อเห็นว่าลั่วอูกลับมาหลิวหูที่เหน็ดเหนื่อยความปลอมเรื่องของทีมคมมีดได้จากไหน อาฟูรีบพูด นายน้อยท่านไม่รู้หรือว่าวันเราขาดทุนจำนวนมาก ถึงแม้ว่าผลออกมาช้า ก่อนที่ข้าจะไปแล้วนี่ ทำไมศาลาไปอยู่ถึงขาดทุน ลั่วอูไม่เข้าใจ ก่อนออกเดินทางลั่วอูจัดการทุกอย่าง ตามแผนของเขาศาลาไปอยู่สามารถพัฒนาได้แม้ว่าจะไม่ร่ำรวยขึ้นก็ตาม เมื่อไม่นานมานี้นักเล่นแร่แปรธาตุที่มาใหม่ ได้ถูกซื้อตัวจากหอคอยหงชาไปในราคาสูง ตอนนี้เหลือเพียงแค่มู่เถาคนเดียว มู่เถาสามารถปรับแต่งยาได้สามชนิด แต่คุณภาพก็ยังแย่อยู่เราต้องใช้หินวิญญาณจำนวนมากเพื่อซื้อยาเม็ดจากภายนอกทุกวัน อาฟูพูด ลั่วอูยิ้มด้วยความโกรธ หอคอยหวงชาอีกแล้ว ไปกันเถิดลั่วอูปลอบผู้คนของทีมคมมีดแล้วกลับไปยังห้องโถงด้านหน้าของศาลาไปอยู่ เขาหายใจเข้าลึกและเริ่มสั่งการ มู่เถาออกไปกับข้าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปยารวบรวมพลังวิญญาณจะถูกวางไว้บนชั้นวางอีกครั้งอย่างไม่จำกัด คำสั่งแรกของลั่วอูทำให้ทุกคนมีความสุข ยารวบรวมพลังวิญญาณ คือยายอดนิยมในศาลาไปอยู่แต่น่าเสียดายที่มันไม่สามารถขายได้ เพราะมันเป็นเป้าหมายของหอคอยวงชาในครั้งก่อน พวกเขาไม่ได้คาดหวังว่ามันจะสามารถขายได้อีกครั้ง และนายน้อยก็ตัดสินใจจัดหาวัสดุอย่างไม่จำกัด นั่นจะเป็นการปล้นธุรกิจยารวบรวมพลังวิญญาณของหอคอยวงชา ทุกวันนี้ลั่วอูนั้นว่างเขาพยายามสังเคราะห์อย่างยาวนานเขาได้สะสมยารวบรวมพลังวิญญาณไว้จำนวนมาก ยิ่งไปกว่านั้นข้าต้องการลดราคาสิบสองหินวิญญาณให้เป็นสิบหินวิญญาณ ขอรับท่าน อาฟูและเสี่ยวชาอุทานอย่างตื่นเต้น จากนั้นลั่วอูได้ให้คำสั่งที่สอง ปล่อยข่าวออกไปว่าศาลาป่ายอยู่เปิดบริการปรับแต่งสัตว์วิญญาณ ซึ่งจำกัดเพียงสิบคนต่อวันไม่ว่าจะเป็นการปรับแต่งแบบไหนการเพิ่มประสิทธิภาพ การพัฒนา หรือแม้แต่การวิวัฒนาการ ฝูงชนตกตะลึง อย่างที่หลายคนรู้ลั่วอูนั้นคืออำนาจที่แท้จริงของศาลาป่ายอยู่เป็นผู้ปรับแต่งที่ทรงพลังมาก หลายคนได้ติดต่อไปที่ศาลาป่ายอยู่หวังว่าลั่วอูจะช่วยปรับแต่งสัตว์วิญญาณให้ได้ แต่ลั่วอูกลับปฏิเสธเพราะไม่มีเวลา และก็ลั่วอูได้ให้คำสั่งที่สาม ลั่วอูหยิบถุงใส่หินวิญญาณออกมาและพูดขึ้นว่า เรามีบ้านและโฉนดในบริเวณใกล้เคียง ตอนนี้เรามีเงินอยู่ห้าร้อย ศูนย์ศูนย์ศูนย์หินวิญญาณภายในเจ็ดวันข้าจะขยายร้านศาลาป่าอยู่ทันทีเจ้าของร้านคนเก่ามันค่อนข้างลำบากสำหรับท่านข้าไม่แน่ใจว่ามีใครสามารถทำแทนได้ไหม ใครสามารถทำได้บ้าง หน้าเจ้าของร้านคนเก่านั้นเต็มไปด้วยความตื่นเต้น ขยายร้านค้า เขาฝันถึงมันแต่เขาไม่ได้คาดหวังว่ามันจะเป็นจริงในขณะนี้หากบ้านทั้งหมดที่อยู่รอบตัวเขาถูกนำมาซ่อมแซมและตกแต่งศาลาป่าอยู่แห่งใหม่ จะถูกสร้างขึ้น ข้าเกรงว่าขนาดของศาลาป่าอยู่ร้านใหม่สามารถไล่ตามหอคอยหงชาได้ จากนั้นลั่วอูได้ให้คำสั่งที่สี่ รับสมัครนักเล่นแร่แปรธาตุคนใหม่ตราบใดที่เขาลงนามในสัญญาเพื่อเข้าร่วมกับศาลาป่าอยู่อย่างเป็นทางการเขาจะได้ยาเม็ดระดับสี่จากเราทันทีเมื่อเขาได้รับการเลื่อนตำแหน่งให้เป็นนักเล่นแร่แปรธาตุระดับสี่ในศาลาป่าอยู่แล้ว เราจะให้ยาเม็ดระดับห้าแก่เขาและยาเม็ดระดับตำนานอีกหนึ่งเม็ด สิ่งที่มีค่าที่สุดสำหรับนักเล่นแร่แปรธาตุ คือยารวบรวมพลังวิญญาณ นักเล่นแร่แปรธาตุจะไม่แบ่งปันเม็ดยากับผู้อื่นเว้นแต่จะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างอาจารย์กับลูกศิษย์ นักเล่นแร่แปรธาตุทุกคนทำงานตามคำสั่ง ส่วนใหญ่ การพัฒนาของนักเล่นแร่แปรธาตุไม่ได้ถูกจำกัดไว้ตามระดับของตัวเองแต่ถูกจำกัดโดยยาอายุวัฒนะเพื่อให้พวกเขาสามารถปรับปรุงตัวเอง นักเล่นแร่แปรธาตุที่ทำยาเม็ดระดับหนึ่งทุกวันจะไม่กลายเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุระดับ สอง ยารวบรวมพลังวิญญาณระดับสูงหมายถึงการนำไปสู่ระดับที่สูงขึ้นสำหรับนักเล่นแร่แปรธาตุ ผู้คนในศาลาป่าอยู่เข้าใจ หากเงื่อนไขนี้ถูกปล่อยออกมาจะเกิดการสั่นสะเทือนเท่าใดกัน ควรรู้ว่าไม่มีแม้แต่นักเล่นแร่แปรธาตุระดับห้าในเขตพื้นที่ป่าหงชายาเม็ดระดับห้าเป็นสิ่งล่อลวงที่ร้ายแรงสำหรับนักเล่นแร่แปรธาตุ ถ้าสามารถปรับแต่งยาเม็ดระดับสามได้และมีคุณสมบัติค่อนข้างดี เน้นการปรับแต่งสมุนไพรไม่ต้องกังวลเรื่องเงินให้เงินพวกเขาเจ้าต้องการอะไรอีกบ้าง อย่ากลัวที่จะเสียเปล่าทดลองและปรับแต่งการเล่นแร่แปรธาตุอย่างกล้าหาญข้าไม่เชื่อว่าข้าไม่สามารถสร้างนักเล่นแร่แปรธาตุแห่งศาลาไปอยู่ได้ด้วยเงิน ลั่วอูโกรธมาก มันคือเรื่องเงิน ผู้คนในศาลาป่าอยู่ต่างสับสนท่านใช้เงินในครั้งนี้ไปเท่าไหร่ท่านปล้นมาจากตระกูลใหญ่งั้นหรือ เป็นแค่เรื่องเล็กๆลั่วอูเดินออกจากศาลาไปอยู่ สถานที่นั้นจะเปลี่ยนไปเป็นศาลาที่มีสินค้านับร้อย